สมหวังนะครับ ทุกวัน จะแอบหนีเที่ยวแล้วไม่ค่อยกลับมานะครับ ต้องตามกลับทุกวันนะครับไปละ ศัตรูมารอแต่เช้าเลยนะครับ
ยังไม่เห็น ชมดูยังไม่เห็นรอถึงหน้า
บรรยากาศนะครับ ไป ปะครับ สภาพแต่ละวัน ของสมหวัง สมหวัง อยู่ไหน โอ้โห ต้องมีสักวันที่หายแล้วสมหวังเอ้ย ฮะ ป่าโน่นเลย เฮ้ยสมหวังเอ้ยสมหวัง
นั่นให้นอกจะหา
ไทเกอร์ เห็นสมหวังไหม ฮะ เห็นไหม ให้ไทเกอร์ ไปหาสมหวัง ที่สมหวังอยู่นะครับแต่ละวัน โอ้ยใครจะหาเจอครับตาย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  โอ้ย เดี๋ยวรอ
สมหวัง
โอ้ย เว้ย รอพี่แก เอามาให้
ปลา หน้าตา
อยู่ไหน
อยู่ตา
โอ้ย
เฮ้ยสมหวัง
เมื่อคืนทั้งคืนเลยนะครับ
โอ้ยสมหวัง ไปอยู่ไหนมา หืม
วันนี้อีกนะครับ โอ้ โอ้ โหเกือบไม่เจอครับ ฮะ
ตีเลย
นี
ตีตี
่ ก็อยากให้ปล่อยไปเล่นนะแต่เล่นแล้วไม่กลับบ้านเนี่ย
เล่นแล้วไม่กลับบ้านหายไปคืนหนึ่ง
โอ้ วันนี้ขังเลย อ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขังเลย มีคนถามหาสมหวังอยู่สมหวังกลับมาแล้วนะครับนี่
อะไร
เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ไม่ให้เล่นแล้ววันนี้ สมหวังเอ้ย
อ่ะอยู่ที่ประจำ
ที่ประจำ
มีใครอยู่ในนี้นี่ พี่ส้ม
<laughs> เมื่อคืนไปไหนมาฮะ
เมื่อคืนไปไหนมา ไปเล่นไหนมา
เที่ยวทั้งคืนนะครับ
โอ้โหดูมีอะไรนะ เฮ้ยติดหนวดมาด้วยนี่
ถ้าเราปล่อยก็ออกไปอีกนะเนี่ย
สาวสวยไหมสาว
อุตส่าห์ให้เล่นแล้วต้องกลับบ้านนะ
มีไหมสาวสวยอ่ะ
<laughs> นี่ อะไรเนี่ยพี่ส้มหล่นก็อยู่
พี่ส้มหล่นมารอ สมหวังหายไปไหน
สมหวังหายทั้งคืนนะครับ อยากหนีเที่ยวอีกแล้วมั้งครับ <laughs> สมหวัง
พี่ส้มหล่นยังไม่ไปเลยเห็นไหมน่ะ
เนาะนี่พี่ส้มหล่นเนี่ยโอ้ยนี่
ดูขวัญฟ้านี่นะ
ส้มหล่นก็ชอบอยู่ในห้องนะครับเพราะว่าออกไปก็โดนกัด
น่าสงสาร ออกไปก็โดนกัดว่าซ้ำส้มหล่น
<laughs> สมหวังก็เหมือนกันนะครับ
ออกไปก็โดนกัด
ศัตรูอยู่ข้างนอกออกไปไม่ได้
ไม่ต้องมาแลบลิ้นเลย
<laughs> ก็เลยไปแอบอยู่ในป่านะครับ
นอนนอนนอน
อันนี้ที่ประจำของสมหวังเหมือนกันครับในห้อง นอนแล้ว เดี๋ยวทำโทษก่อนวันนี้
วันนี้ห้ามออกไปไหน
วันนี้ห้ามออกไปไหน
ก็นอนสิ
นอนนอนนอนสบาย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป